สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งครับสำหรับเกม Build a Zoo นะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำว่า game pass แต่ละอย่างนะครับทำอะไรได้และควรมีอันไหนบ้าง นะครับผมก่อนจะไปดูนะครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ผมก่อนนะครับผมแล้วก็เหยียบมานิดนึงนะครับจะมีปุ่ม subscribe นะครับก็ฝากกดด้วย นะครับแล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการสัตว์ในเกม Grow a Garden นะครับผมแนะนำนี่เลยนะครับ bew pakorn นะครับมีครบนะครับทุกตัวนะครับจบในร้านเดียวได้เลยนะครับผมอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเรานะครับ ทุกคนดูครับส่วนของผมยังไม่มีโดมนะครับ ตอนนี้ผมก็โยกโยกของออกไปนะครับผมโยกของออกไปหาให้ตัวที่มีโดมในรหัสรองของผมนะครับรหัสนี้โดมมันไม่ออกสักทีนะครับซึ่งผมสุ่มทุกวันนะครับก็เนี่ยครับ season pass เต็มแล้วตันแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับในส่วนของโดมนะครับเนี่ยไม่ออกเลยผมสุ่มไปเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วอ่ะก็ไม่ออกนะครับก็เลยเออไม่เป็นไรงั้นเล่นรหัสใหม่เลยแล้วกันนะครับปรากฏว่ารหัสใหม่ผมก็ได้โดมมานะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเปิดไข่หมดเลยนะครับผมแล้วก็เปิดขายด้วยนะครับ Unicorn Pro นะครับไข่ใหม่ล่าสุดแล้วก็ buff Jurassic นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึง game pass กันก่อนนะครับมาที่ shop เลยนะครับในทางด้านซ้ายนะครับผม game pass หลักๆนะครับจะมีอยู่อ่าหกอย่างนะครับประกอบไปด้วย วี ไอ พี Basic Coin Bonus Mega Luck Ultra Luck Speed Up แล้วก็ O นะครับที่เป็นนกฮูกนั่นเองนะครับเริ่มจากอันแรกเลยนะครับผม วี ไอ พี นะครับผมจะบวก Coins นะครับหรือบวกเงินในเกมให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถ stack ได้นะครับผมก็ดูสายล่างเลยนะเห็นไหมจะ stack ค่าเงินไปเรื่อยไหมบวกไปเรื่อยๆครับแบบนี้เลย นะครับอย่างที่สองนะครับผม Basic Coin Bonus นะครับผมก็ตามชื่อเลยนะครับเมื่อเราเคลมเงินออกมานะครับผมก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ stack เหมือนกันครับดูจากสายล่างได้นะครับมันขึ้นมานะครับ ก็ถามว่าสองอันนี้เนี่ยบวกเงินทั้งสองอันเลยควรซื้อไหม แนะนำนะแนะนำนะครับ วี ไอ พี กับ Basic Coin Bonus แนะนำเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยไข่จูราสสิกนะฟองนึงเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะครับแนะนำว่าให้มี นะครับผมต่อไปนะผมเป็นเกี่ยวกับโชคนะครับผมเป็น Mega Luck แล้วก็ Ultra Luck นะครับ Mega Luck เนี่ยก็จะได้โชคนะครับในขณะที่เราเปิดไข่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถ stack ได้แล้วก็ Ultra Luck นะครับบวกอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สามารถ stack ได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นโชคการเปิดไข่เท่านั้นนะครับผมไม่เกี่ยวกับการตกปลาไม่เกี่ยว นะครับผมถามว่าอันนี้จำเป็นไหม มือใหม่นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดแบบไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมไม่แนะนำอันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างแพงนะครับผมจำไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าสองอย่างเนี้ยเหมือนว่าจะแพงสุด นะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเหลือจริงๆครับจัดให้หมดเลยครับหก game pass นะครับแต่ถ้าเกิดว่างบไม่เยอะนะครับแนะนำเป็นสองอันบนก่อนนะครับผมโชคคือมันช่วยไหมมันช่วยแหละมันช่วยได้ตัวดีนะครับแต่ว่าถ้าคนมันจะได้ของดีอ่ะไม่ต้องมี game pass มันก็ได้ของดีครับเคยได้ยินคำนี้ไหมผมเคยครับผมมี game pass อะไรครบไปหมดเพื่อนผมไม่มี game pass แต่ได้ตัวโหดแต่ผมมีหมดผมไม่เคยได้เออว่ากันไปนะครับอยู่ที่ว่าประสบการณ์เนาะใครคิดว่าดีก็ซื้อคิดว่าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อ นะครับผมต่อไปนะจะเป็น Speed Up Hatching นะครับผมก็เมื่อเราวางไข่ปุ๊บนะครับผมสมมติว่ามันฟักสิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมถ้าเรามี game pass อันนี้นะครับจะเหลือเพียงเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็คือแบบลดลงมาเลยครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู นะสมมุติว่าไข่นี้อ่านี่ครับไข่ octopus นะครับพอกดวางปุ๊บมันจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่ วางปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเหลือครึ่งหนึ่งครับก็คือไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆไข่นี้เนี่ยวางสองชั่วโมงแต่มี game pass นะครับเลยเหลือเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ลองดูเนาะว่าทุกคนจำเป็นหรือเปล่านะครับถ้าสำหรับผมสำหรับมือใหม่นะยังครับข้ามไปก่อนมือใหม่เนี่ยเอาเงินไว้ก่อนพอแบบสายพานตันแล้วค่อยไปซื้อ game pass ก็ยังทันนะครับอาจะไปนะเป็นอ่านกคูกนะครับผมมันจะทำการเก็บเงินให้เราเองนะครับก็ถ้าถามว่ามีค่าเท่ากับการเก็บเองไหมเก็บเองที่นี้คือเนี่ย วิ่งชนนะครับเนี่ยแบบวิ่งชน วิ่งชนแต่ถ้าเป็นนกคู่นะครับมันจะเก็บเงินให้อัตโนมัติก็คือทั้งสวนเนี่ยจะเก็บให้เลยนะครับตามเวลาของมันนี่ครับเก็บให้เลยเห็นไหมเงินก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้คือมันจะเก็บให้เองนะครับถามว่าจำเป็นไหม อืมบอกยากนะครับผมก็ ถ้าขี้เกียจก็มีไปเถอะครับ ถ้าขี้เกียจมีไปเถอะแต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสนะครับหรือว่าอาจจะเล่นเกมนี้เนี่ยหลายๆรหัสนะครับก็แนะนำสองอันบนก็เพียงพอแล้ว วี ไอ พี กับ Basic Coin Bonus ดีที่สุดแล้วนะครับอันนี้ก็เว้นไว้ก่อนก็ได้ นะครับผมเราเน้นเงินเข้าไปก่อนเอาเงินเยอะๆพอหวนแล้วก็ค่อยได้ซื้อทีละอย่างก็ยังทันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ game pass นะครับผมว่ามีอะไรบ้างควรใช้อันไหนบ้าง นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับโดม วิธีการหาโดมก็หาได้จากตรงนี้อย่างเดียวนะมีคนถามผมว่าพี่ครับเหรียญไดโนเนี่ยหายังไงเหรียญไดโนคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่ครับเหรียญไดโนคือตรงนี้นะผมมันเป็นอีเวนต์เก่านะผมก็นี่ครับกดได้เลยมันจะสามารถแลกโดมได้เหมือนกันนะครับนี่ แลกโดมได้นะครับใช้สี่ร้อยไดโนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนมันจะหาไม่ได้แล้วนะพี่ครับหาไม่ได้แล้วมันมาโชว์ทำไมตรงนี้นะครับเหมือนว่า โชว์ไปให้ผู้เล่นเก่าที่ยังมีเหรียญอยู่นะครับเอามาแลกให้หมดนะก่อนที่มันจะแลกไม่ได้ นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการสัตว์เลี้ยงโหดๆนะครับผมก็แนะนำเลยนะ เอ็ม แอนด์ เอ็น นะครับมีครบเหมือนกันนะครับจบทุกตัวเหมือนกันนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผม เอ็ม แอนด์ เอ็น มาครับถึงเวลาเปิดไข่ของเราแล้วนะครับผมตัวโหดสุดเนี่ยเหมือนจะเป็นนกยูงใช่ไหมที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับเดี๋ยวผมเดินมาดูตรงนี้หน่อย ปึ๊บ โหดสุดจะเป็นนกยูงนะครับนี่ตัวใหม่ละเอ้ยไม่สิ ไม่สิไม่ใช่ตัวนี้สิต้องดูในนี่ครับดูในไข่อ่าอัลบั้ม นะแล้วก็ไปที่ Unicorn Pro Egg ตรงนี้นะครับผมจะเป็นนกยูงตัวนี้อ๋อก็คือตัวเมื่อกี้เหรออ๋อใช่ตัวเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับโหดสุดนะครับต่อลงมาก็จะเป็น Phoenix นะครับผม ประมาณนี้นกยูงนะเหมือนจะหาได้แค่ Unicorn Pro Egg นะถ้าไป Unicorn Egg ธรรมดาเหมือนจะหาไม่ได้นะได้แต่ Phoenix อย่างเดียว แล้ว Pro Egg มี Phoenix ไหมมีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ไข่ของผมเนี่ยเป็นระดับจูราสสิกด้วยนะนี่ แบบนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวผมลองดูซิว่าถ้าเกิดว่าเป็นนกยูงตัวโหดสุดติด buff Jurassic จะได้เงินเท่าไหร่นะสองแสนสี่โอ้โหได้เยอะจัดนะครับเอามาเดี๋ยวมาเปิดไข่กันก่อนจะเปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเปิด octopus ไฟข้างหลังก่อน นะครับเดี๋ยวผมใส่โชค เดี๋ยวผมใส่โชคนะผมนี่ hatch luck บวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปึ๊บปึ๊บจริงๆมันจะมีโชคตรงนี้อีกนะนี่สามารถ stack โชคได้อีกนะครับใช้อยู่ที่สามสิบเก้า Robux นะครับแต่ผมจะไม่ใช้แล้วกันนะครับใช้แค่นี้พอคนจะได้อะเปิดมันก็ได้นะครับ เริ่มจากไฟใบแรก สามใบเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย ปลากระเบนไฟทุกคน โอ้โหสองแสนสี่ what what โหดจัด สองแสนสี่แล้วครับโหดมากๆโอ้โหก็ใครอยากได้ตัวแบบนี้นะครับก็ เอ็ม เอ็น เอ็น มีนะลองไปดูได้ นะครับโอเคเดี๋ยวเปิดต่อโอ้โหคุ้มแล้วกูคุ้มแล้วคลิปนี้ คุ้มแล้วได้เยอะจัด ได้สองแสนสี่อ่ะโคตรเยอะอ่ะสามหมื่นเจ็ดใส่หมื่นหนึ่งไม่เป็นไรเกลือก็ช่างมันได้ของดีมาแล้วครับ ผลิตเงินได้สองแสนสี่หมื่นแปดพันอ่ะโห โคตรเยอะเอามามาที่ตรงนี้กันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด Ultra Egg ก่อนนะครับสามใบ เปิดทิ้งไปก่อนดูซิจะได้อะไร ปึ๊บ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  อ่าได้เป็นแรดนะผมเป็นลิงแล้วก็เป็นแรด อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเปิดยูนิคอร์นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดโปรทีหลังนะครับเดี๋ยวเปิดยูนิคอร์นก่อนสองใบปึ๊บมา phoenix ไหม phoenix แบบจูราสสิกไหมปึ๊บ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 ได้เป็นมังกรกับหมานะครับโอ้ได้อยู่ได้อยู่มังกรแสนสี่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ อ่ะเนี่ยมาต่อปึ๊บปึ๊บขอ phoenix สักตัวได้ไหม ปึ๊บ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  ได้เป็นอู้ อู้ได้ยูนิคอร์นสองแสนแปดได้กอง อะไรนะกอง ได้ T-Rex เออ T-Rex ง่ายกว่าได้ T-Rex แสนสามนะครับยูนิคอร์นสองแสนแปดแล้วก็ griffin แสนหก หุย สองแสนแปดไอเปิดโชคนี่มันคุ้มจริงว่ะผมเปิดผมใส่น้ำยาโชคแล้วมันได้ของดีอ่ะ โหคุ้มแล้วคลิปนี้ต่อเลย นกยูไหม phoenix ก็ได้ phoenix ปึ๊บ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  โอ้โอเคได้เป็นกองนะครับ อ่ะตัวสุดท้าย ขอเป็นยูนิคอร์นอีกตัวได้ไหมไม่ก็เป็น phoenix อะไรเงี้ย โอ้ได้มังกรโอเคโอเคโอเค ก็ได้อยู่นะสองแสนแปดสองตัวนะปีปลากระเบนกับยูนิคอร์นก็ได้อยู่นะจะเอาไปให้อ่าตัวไก่ของผมนะครับตัวไก่ของผมอย่างที่บอกมันมีโดมนะครับก็เลยเล่นตัวไก่ดีกว่าตัวนี้ไม่มีโดมนะครับแล้วก็นี่ครับผมได้มาแล้วครับ content creator นะครับนี่โคตรเฟี้ยวนะครับแต่ต้องน่าเสียดายว่าไม่ไม่ได้มันไม่ได้โดมอะ นึกว่าได้ content creator มาแล้วจะบวก buff ไม่ได้บวกนะครับเกลือแบบเดิมนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นประมาณนี้นะครับไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้คนดูเยอะนะครับหรือว่าเกม Build a Zoo เนี่ยคนดูเยอะนะครับก็เดี๋ยวผมจะกลับมาทำอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้